สวัสดีครับ วันนี้ก็มีออเดอร์จากลูกค้านะครับ สั่งประกอบคอมที่ใช้งานในออฟฟิศใช้งานทั่วไปงานเอกสารนะครับในงบไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็เลยจัดคอมประกอบให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับที่เป็น Core ไอ ห้า นะครับผม Gen สอง นะครับ แรมนะครับ สี่ จี บี นะครับผมแล้วก็เราจะใส่ เอส เอส ดี นะครับเข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบ จี บี นะครับเพื่อต้องการให้เครื่องไวและเพื่อติดตั้ง Windows สิบ นะครับผมเพราะเครื่องลูกค้าต้องการใช้งาน Windows สิบ นะครับผม Power Supply ของใหม่นะครับแล้วก็ เอส เอส ดี นี่ของใหม่นะครับเคสก็เคสใหม่นะครับผม นี่นะครับการประกอบนะครับคอมนะครับที่ประกอบใช้งานทั่วไปอ่ะมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ มันไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็แค่อ่าตัวนี้ก็เป็นสายไฟ ยี่สิบสี่ pin นะครับผมสายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับผมอยู่ข้างบนนะครับ ตัวพัดลม ซี พี ยู ก็เสียบนะครับตรง ซี พี ยู fan เขาจะเขียนไว้ที่บอร์ดอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสาย SATA นะครับผมเราก็ต่อเข้ากับตัวที่เป็น เอส เอส ดี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย Audio นะครับผมสายเสียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี เขาก็จะเขียนไว้ที่บอร์ดว่าเป็น ยู เอส บี อยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสายลำโพงนะครับลำโพงปี๊บนะครับ หรือลำโพงลำโพงบีบนะครับ อันนี้เขาเรียกลำโพงบีบเนาะที่ต่อเข้ากับบอร์ดนะครับ เวลาเครื่องมีปัญหาจะได้มีเสียงเตือนนะครับ พวกนี้ก็ช่องอ่าเสียบอ่าพวก power switch พวก reset switch หน้าเครื่องพวกนี้นะครับผมนะนี่ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันนะครับผม ตัวนี้ติดตั้ง Windows สิบ นะครับ เพราะงานลูกค้าต้องใช้ Windows สิบ นะครับผมเครื่องจะไวนะครับ เพราะเราติดตั้งเป็น เอส เอส ดี ไว้นะครับผม เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สามสิบ วินาทีนะครับ พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับการที่เราจะประกอบคอมสักเครื่องนะครับ ผมเบื้องต้นนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ เราอาจจะมองว่าถ้าเราใช้งานไม่เยอะเราก็ต้องดูว่าเราเน้นใช้งานแบบไหนนะครับ ผมใช้งานหนักมากไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้แค่งานเอกสารงานพิมพ์งานธรรมดาทั่วไปเราไม่จำเป็นต้องซื้อคอมที่ราคาสูงนะครับผมเพราะคอม พี ซี หรือคอมตั้งโต๊ะนะครับเราสามารถอัปเกรดได้ในอนาคตนะครับ เช่นคอมเครื่องนี้นะครับ ซี พี ยู เป็น ไอ ห้า ก็จริงแต่อนาคตถ้าเราอยากจะเล่นเกมหรือทำงานกราฟิกที่มันสูงขึ้นนะครับบอร์ดตัวนี้สามารถใส่ ซี พี ยู ที่เป็น ไอ เจ็ด ได้นะครับแล้วก็ใส่การ์ดจอเพิ่มเข้าไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการประกอบคอมก็เลือกประกอบให้เหมาะกับงานของเราแล้วกันนะครับถ้าใครต้องการเอาไปใช้กราฟิกหนักๆเขียนแบบเขียนโปรแกรมหรือเล่นเกมก็ต้องใส่การ์ดจอเข้าไปแรมก็ต้องเพิ่มขึ้น ซี พี ยู ก็ต้องแรงตามนะครับตามเกมหรือตามงานที่เราใช้ แต่เครื่องนี้นะครับลูกค้าเน้นใช้งานเอกสารงานออฟฟิศธรรมดาส่งเมลรับเมลนะครับผมแต่ต้องการความไวในการใช้งานนะครับเอาไว้ให้ลูกน้องใช้งานมันก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องราคาเป็นหมื่น ยกตัวอย่างถ้าสมมติลูกค้าประกอบใหม่ในราคา หมื่นห้าพัน นะครับลูกค้าจะซื้อเครื่องนี้ได้สามเครื่องนะครับพูดง่ายๆเลยก็คือ พี ซี มันทนครับอีกอย่างอุปกรณ์ที่อย่างร้านเอามาประกอบเนี่ยเราจะเช็คทุกตัวนะครับอันไหนที่มัน มีปัญหาหรืออุปกรณ์ที่ไม่ดีเราจะไม่เอาประกอบให้ลูกค้านะครับผมอันไหนที่ เราจำเป็นต้องใช้ของใหม่ อันไหนที่เราจำเป็นต้องใช้มือสองเราก็จะดูตามความเหมาะสมนะครับ ก็จะมีการรับประกันให้ตามชิ้นงานนะครับผม นี่นะครับ ต้องบอกว่าคุ้มมากนะครับ การใช้งานเนาะเพราะว่าตัว ไอ ห้า ก็เป็นอ่าสี่ core สี่ thread นะครับผม ก็ถือว่า ซี พี ยู ไม่ใช่เก่ามากนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมใช้งานได้ดีประสิทธิภาพก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมนี่นะครับ ซี พี ยู ก็เป็น สี่ core นะครับผม สี่ แกนประมวลผล เอส เอส ดี นะครับ แรม สี่ จี บี เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เข้าเน็ตพิมพ์งานก็ไวนะครับผมทำงาน Word Office ได้สบายมากนะครับผมเท่านี้ก็เพียงพอสำหรับงบประมาณประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ